มหากาพย์มรดกหมื่นล้านได้ปิดฉากลงแล้วศาลฎีกาได้ชี้ขาดตั้งกฤษณ์ ณรงค์เดชเป็นผู้จัดการมรดกเพียงผู้เดียว โดยเรื่องนี้มาจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาได้ชี้ขาดข้อพิพาทเรื่องการจัดการมรดกมูลค่าหมื่นล้านบาทของคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชที่ยืดเยื้อมานานหลังการเสียชีวิตในปี 2556 โดยให้นายกฤษณ์ ณรงค์เดชบุตรชายคนโตเป็นผู้จัดการมรดกเพียงผู้เดียวตามพินัยกรรมเดิม สำหรับคดีนี้เริ่มจากศาลชั้นต้นแต่งตั้งนายกฤษณ์ตามพินัยกรรมแต่ต่อมานายณพณรงค์เดชน้องชายยื่นคำร้องขอถอดถอนและขอรับตำแหน่งแทนซึ่งถูกคัดค้านโดยบิดาคือนายเกษมและน้องชายคนเล็กคือนายกรแม้ศาลชั้นต้นจะยกคำร้องแต่นายนพได้ทำการอุทธรณ์จนศาลอุทธรณ์กลับคำให้ร่วมเป็นผู้จัดการมรดกกับนายกฤษณ์ในเวลาต่อมาฝ่ายบิดาและน้องชายจึงฎีกาเพื่อความชัดเจนจนศาลฎีกามีคำพิพากษากลับคำของศาลอุทธรณ์และเพิกถอนนายนพพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการมรดกร่วมซึ่งหลังตรวจสำนวนเกือบ2 ปีศาลฎีกาจึงมีคำสั่งเพิกถอนนายนพจากการเป็นผู้จัดการมรดกร่วมโดยระบุว่าความขัดแย้งภายในครอบครัวทำให้นายนพไม่สามารถบริหารจัดการมรดกได้อย่างราบรื่นคำพิพากษานี้จึงเป็นการยุติข้อพิพาทมรดกหมื่นล้านอย่างเป็นทางการ